สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ Ripper แล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้มีการอัปเดตครับ มีการอัปเดตมาว่าจะมี 2 ตัวนี้เข้ามาฮะ มีหนูกับกระรอก 2 ตัวนี้ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากรู้อะไรให้ไปเช็คกันข้างนอกนะฮะ โอเค แล้วก็ มีการ rebalance item ฮะ ซึ่งของที่น่าสนใจนะก็จะมี Holy Spear ฮะ Holy Spear มีการลด stamina อีกแล้วฮะ ไอเทมชิ้นนี้มีการ buff หลายครั้งนะ หลายครั้งตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมมาเนี่ย ตั้งแต่เพิ่ม damage เพิ่มเวลาในการ เป็นอมตะ แล้วก็ลดจำนวนของ mana ที่ต้องใช้ในการเปิดอมตะ แล้วก็ลด stamina อีก 2 ครั้งหรือยังไงนี่แหละฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด คือมันไม่มีคนใช้ <laughs> เล่นยากฮะ แล้วก็มี Crossblade ครับ Crossblade มีการเพิ่ม damage แล้วก็ Blood Harvester กลายเป็นอาวุธที่ไม่ต้องใช้ stamina ไปแล้วฮะ แล้วก็วันนี้ด้วยความที่มันเป็น Ripper ฮะ ก็จะมาดูกันว่า Ripper มีการ buff เห็ด อันนี้เห็ดแดงเนาะ Fire Agaric ฮะ มีการ buff เห็ดให้มัน cooldown เร็วขึ้นฮะ แล้วก็ Mushroom Farm ก็คือไอเทมใหม่ของเราที่เป็นเห็ดนะฮะ มีการเพิ่มโบนัส speed trigger นะฮะ จาก 35 เป็น 40%แล้วก็ Dark Ritual นะมีการเพิ่ม delay นิดหน่อย ซึ่งเอาจริงๆผมไม่รู้นะว่ามันเพิ่มตรงไหนฮะ โอเค ในเมื่อ ครบกระบวนการแล้วเราก็สุ่มกระเป๋ากันเลย ได้กระเป๋า Storage Coffin ฮะ แล้วก็มีอันนี้ออกมา ก็ดี เอามาก็ดีฮะ แล้วก็มีกระทะด้วยหยิบมา แล้วก็เหลือตังค์10 บาท 6 6 7 8 เดี๋ยวผมหยิบ 2 อันนี้มาก่อน แล้วก็เหลือตังค์5 บาทซื้ออันนี้มา ล็อกอันนี้ไว้ฮะ ล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็ปึ๊บปั๊บ กระทะ กระทะ กระแทะ ปึ๊บ วางตรงนี้ อันนี้ใส่นี่1อันนี้ใส่นี่1นี้วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ อันนี้วางตรงนี้ครับ โล่วางตรงนี้แล้วไปกันเลยฮะ ฝ่ายตรงข้ามเป็นกระต้าคุณยาย <laughs> ตะกร้าคุณยายฮะ เขาจะมี damage ที่ก้อนหินก่อนนะครับ เราได้เปรียบไหม ได้เปรียบปะโอเค อย่างน้อยก็มี regen อยู่1หน่วยฮะ วิ่งแรงอยู่นะ ตี แรงแรงแรง คือผมเล่นมันเอ้ย เดี๋ยวนะ จะบอกว่าเล่นมาหลายตา แต่ก็ไม่มีอะไรแปลกขนาดนี้ฮะ เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะ เล่นสายไฟไปเลย <laughs> ไม่ใช่ มันมีสายไฟให้เล่นด้วยเหรอ สายไฟ เดี๋ยวอันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ ปั๊บ นี้วางไว้ตรงนี้ฮะ สายไฟไหนดูซิสายไฟ <laughs> สายไฟมีอะไรน่าเล่นบ้าง ปึ๊บ ปั๊บ มีนี่ฮะ คาถามังกร เดี๋ยวนะ จะว่าไปคาถามังกรเราก็เคยเล่นแล้วใช่ไหม หอกไฟหรือ Burning Blade หรือเอาอะไรดี เอามังกรดำไหม จะว่าไปมันเล่นมังกรได้เนาะมังกรดำมังกรแดงฮะเล่นมังกร3สีไหมผมว่าน่าจะฮาดีฮะ ถ้ามีมังกร3สีมังกร3สีมาแล้วกันนะ <laughs> น่าจะฮาดีครับมังกร3ตัวโอเคไปกันต่อฮะ มังกรดำมังกรแดงมังกรฟ้า น่าสนใจแต่ถามว่ามันจะออกมาไหมอันนั้นอีกเรื่องนึงนะฮะอีกเรื่องนึงมันไม่ใช่ว่าจะออกมาง่ายๆนะครับ <laughs> ตีเข้าไปโอ้ยเราติดพิษ7หน่วยแล้วตี เด้งออกไป อย่างแรงอะพิษอะ มังกรไฟใช่ไหมมังกรไฟติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอาอะไรดีนะอันนี้เหรอ หรือไม่กวาดเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใช้กระทะไปก่อนแล้วกันใช้กระทะไปก่อนแล้วกันส่วนนี้ไว้ก่อนฮะเดี๋ยว รีโล1ที มีบลูเบอรี่ อันนี้แล้วก็อันนี้ฮะ เราก็ต้องเตรียมใช่ไหมถ้าสมมุติจะเล่นมังกรเราก็ต้องเตรียมมังกรฮะอันนี้วางตรงนี้นี่วางนี่ปั๊บ อันนี้วางตรงนี้อันนี้วางนี่อันนี้วางตรงนี้จะว่าไปอันนี้ผมยังไม่ได้เอาขึ้นอันนี้ก็ยังไม่ได้เอาขึ้นอันนี้ไม่เป็นไรครับไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามครับก็มีการเร่ง trigger ตัวนี้นะ 40% น่ะ2อัน80ฮะ เร็วนะ พอเดี๋ยวเขา battle rage แล้วฮะเนี่ยเดี๋ยวเขาฟาดเลยปั้ว ปั้ว2 3หมดแล้วฮะ battle rage หมด ตี <laughs> ตีเราไม่ตายเลย <laughs> บอกแล้วช่องกระเป๋ามันเล่นยากฮะแล้วก็มี Power of Moon ฮะ Power of Moon เนี่ยที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้นะเพราะว่ามันจะสามารถที่จะย้ายไปเล่นสายปิดตาได้นะครับเล่นสายปิดตาได้ก็ดีนะ แต่เราต้องเล่นสายมูนนะฮะสายมูนแล้วก็ไปเล่น trigger เกราะอีกทีนึง ซึ่งมันจะไป combo กับตาเกราะฮะส่วนไอ้2ชิ้นนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องก็ได้เอาหยิบเป็น power moon มาฮะแล้วก็หมวกเกราะแล้วก็ดี อันนี้เดี๋ยวหยิบนี้มาด้วยฮะล็อกอันนี้ไว้ฮะ ล็อกนี้ไว้แล้วก็ตาไฟวางไว้ครับไปกันต่อฮะ ต้องเอาตาไฟวางแล้วฮะไม่งั้นเดี๋ยว มังกรเราจะไม่ออก <laughs> เราต้องใช้ไข่มังกรทั้ง3ลูกเลยนะแต่ถามมันจะออกมาไหมนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะตี ตีไปก่อนตีไปก่อนทนเอาไว้ทนเอาไว้ฟาทีฮิว20ฟาทีขึ้นมาดีนะชนะก่อน ชนะก่อนมีถ่านด้วย มีถ่านเดี๋ยวหยิบถ่านมาก่อนนะมีดอันนี้เอามาด้วย เอามาอันนี้เอามาปุ๊บหยิบอันนี้มาฮะแล้วก็วางของนิดนึงอันนี้วางตรงนี้นี่วางตรงนี้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่บลูเบอรี่วาง ถ่านตรงนี้ อันนี้วางตรงนี้ ไม่ได้ ต้องเอาไฟวางไฟวางอันนี้วางตรงนี้ได้ไหม ต้องวางท่านี้เหรอ ถ้างั้นสลับที่กับอันนี้แล้วกันนะแล้วก็ อยากได้ช่องเพิ่มนะครับไปกันต่อฮะ แต่เมื่อกี้มันรวมเป็น Excalibur ได้ใช่ไหมใช่ <laughs> ไฟตรงข้ามมันโหเร่งความเร็วอะไรขนาดนั้นเอาตีตอนนี้เรามีหนาม4หน่วยแน่ๆฮะ4หน่วยตี ตีเข้าไป ตีเข้าไปฟาทีกแล้วครับเราฮิวขึ้นมายัง ฮิวมายังโหฮิวมา28หน่วย ตี ตีตีเขาติดพิษโหดีนะติดพิษเยอะหน่อยฮะ โอเคช่องมาแล้วช่องมาแล้วช่องมาแล้ว ช่องมาแล้วอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บไม่ได้ ไม่ได้อันนี้ อันนี้ เอานี้วางตรงนี้อันนี้วางนี่เอาอะไรเนี่ยวางไหนเนี่ย อันนี้วางตรงไหนอันนี้วางนี่ปั๊บนี้วางนี่ปุ๊บ นี้วางนี่อันนี้วางตรงนี้ครับแล้วก็รีโลหนึ่งทีมังกร การ์ดมังกรมาแล้วการ์ดมังกรมาแล้วฮะโอเค ไปกันต่อฮะ เฮ้ยเมื่อกี้ขวดยาพิษนี่หว่า <laughs> ลืมมีขวดยาพิษด้วย ผมจะมารวมกับมีดฮะอุตส่าห์ซื้อ dagger มาแล้วผมก็ลืมเอาตีไปก่อนฮะตีไปก่อนเด้งขึ้นมา 2-3 ชิ้นเนี่ยช่วยกันเด้งเข้าไป เด้งเข้าไปฮะตี ตีพิษ13หน่วยนะฮะติดพิษ <laughs> ติดพิษก็ดีนะพูดถึงติดพิษก็ดีฮะ จะว่าไปเราจะเล่นมังกร3สีใช่ไหมไข่มังกรยังไม่ออกมาเลยฮะ <laughs> ไข่มังกรยังไม่ออกมาเลยแล้วก็หมวกเกราะอีกอันนึงแต่ผมต้องการช่องฮะนี่เขาเต็ดมาแล้วครับวางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็มีเขี้ยวอันนึงแล้วตังหมดแล้วครับ ตังหมดแล้ว ไปกันต่อฮะ ตังหมดอย่างไวเลยแล้วช่องเราก็มีน้อยเขาด้วยฝ่ายตรงข้ามครับเขามาเพิ่มความแรงเขามีธนู3อัน เติร์โป๊กเกอร์ธนูแล้วเขาจะแรงมากนะเขาหลบโล่เราได้ฮะหลบโล่เราได้เราทำให้เขาติดพิษแต่ไม่น่าจะชนะฮะ เขาหลบโล่เราได้อะ แล้วก็ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอาอันนี้มาแล้วกัน เคิร์ด dagger มาฮะมังกรไฟมาแล้วฮะมังกรไฟอันนี้มา reroll หนึ่งที เห็ด เอาเห็ดมา3 บาทเดี๋ยวผมต้องหาช่องก่อนอ่ะเอ้ยอันนี้มา corrupted มาครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ฮะ ล็อกอันนี้ไว้ทำไมไม่ล็อก ไม่ล็อกแล้วฮะที่เราต้องหาก็คือไข่มังกรนะไข่มังกรจะเล่นมังกรไข่มังกรไม่ออกมาคือไงฮะ มันคืออะไรก่อน คืออะไรเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะโอเคไปกันต่อฮะ ไข่มังกรไม่ออกจะเล่นมังกรนี่ wave ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไอ้ที่เปลี่ยนสายมาแล้ว wave ที่9 wave ที่10แล้วมั้งตี ตีเข้าไปโอเคตอนนี้เราติดพิษ6 8 7 9อ่ะลบขึ้นขึ้นลงลงฮะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงอ๋อเกราะเขาลบได้เกราะเขาลบได้เอาเราตี ตี ดีนะเราคริได้ด้วยฮะ ขวดพิษขวดพิษ ขวดพิษมันแพงอ่ะ เดี๋ยวผมขาย dagger เลยแล้วกัน ขายไปเลยฮะ ไม่ใช้แล้ว reroll หนึ่งที อันนี้ตามมังกรมาแล้วโหยกเว้นไข่มังกรเนี่ยยังไม่ออกมาเลยฮะ ของที่จะรวมกับมังกรเนี่ยมาหมดแล้วฮะ แต่ไข่มังกรยังไม่ออกใน wave ที่ 9 แล้วครับ โอเค ไม่เป็นไรฮะ จัดของใหม่ครับ ใช้ช่องปุ๊บวางของไง ของใช้จำเป็น มันต้องวางของฮะ ไปกันต่อครับ ปึ๊บ โอเค เรามาช่วยกัน trigger หน่อยเร็ว เร็วลูก เร็วลูก ตี 11 12 13 ไฟตรงข้ามเป็น เอคาลิเบอร์ฮะ เอคาลิเบอร์ เอา ค่อยๆเขาเด้งมาปุ๊บ ตี <laughs> เว้ย อ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราจะเล่นสายอะไรวะเนี่ย เราลืมไปแล้วฮะ เราลืมไปแล้วเนี่ย มังกร มังกร ติ๊กตอก ติ๊กตอก <laughs> เอานี้มาแล้วกันนะ เอานี้มาแล้วกัน ปึ๊บ ปั๊บ หยิบมาก่อนนะ หยิบมาก่อน นี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางตรงนี้ โอเค หามังกรนะ ไข่มังกรอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไข่มังกรครับ ไข่มังกร อยู่ไหน อันนี้ช่องนี้มาฮะ ช่องนี้มาปุ๊บ หันออกไป หันออกไป แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้ นี่วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ อ่ะ โอเค อย่างน้อยๆก็ได้เยอะอยู่ฮะ ได้เยอะอยู่ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ อันนี้ โอ้โห อันนี้ได้อยู่ นี่ต้องวางตรงไหนเนี่ย อันนี้วางตรงนี้ อันนี้วางตรงนี้ นี่ได้ไหม ไม่ได้ ได้ไหม ได้ฮะ แล้วก็ reroll หนึ่งที แล้วก็ลิซาดอนนี่ตุ่งหนึ่งตัว 1 2 3 คือของที่จะใช้กับมันอะมาครบแล้วฮะ ประเด็นคือไข่อยู่ไหนเนี่ย reroll หนึ่งที ล็อกนี้ไว้ครับ ไปกันต่อฮะ หาไข่มังกรไม่เจอ แต่ของที่จะใช้รวมไข่คือมาหมดแล้วฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีพวก2อันครับ เขาจะเป็นสายปิดตานะ สายปิดตาแต่เราไม่จำเป็นต้องปิดตาฮะ ของเราขอแค่ผลไม้ไอ้ผักเราเด้งขึ้นมาปุ๊บ เราก็สามารถที่จะสร้างพิษให้ได้แล้วฮะ 45 หน่วย วิแรงเหมือนกันนะ 45 หน่วยครับ เอานี้มา reroll หนึ่งทีฮะ เอ้ย มาแล้วครับ ไข่ลูกแรก ไข่ลูกแรก 5 บาท 5 บาท 5 บาท wave ที่ 11 แล้วอ่ะ <laughs> wave ที่ 11 ถ้าสมมุติผมไม่ซื้อ wave นี้นะ ถ้าผมไม่ซื้อ wave นี้ ผมก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ไข่มังกรอีกเลยฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมซื้อไข่มังกรมาก่อน ล็อกอันนี้ไว้ฮะ ล็อกอันนี้ไว้แล้วก็ อันไหนตีเร็วกว่ากัน อันนี้2วิ อันนี้2วิ อันนี้ อันนี้ใส่ตรงนี้ อันนี้ใส่นี่ อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ มังกร3สีอยู่ไหนจ๊ะ และช่องผมนี่มันน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาจริงๆฮะ นี่ฝ่ายตรงข้ามมีมังกรมีคาถามังกรด้วยฮะ คาถามังกรแต่เราใส่พิษเขา ใส่พิษเขาเราตี เร่งตี เร่งตี แต่เราโดนน้ำแข็ง โดนน้ำแข็ง นี่เนี่ย เรียบร้อยฮะ สู้สุดใจครับ wave ที่ 12 ฮะ wave ที่ 12 ปุ๊บไข่มังกรอีกสักลูกอยู่ไหนเนี่ยอันนี้ไม่เอาแล้วมั้ง ไม่เอาแล้วฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่เอาละ reroll หนึ่งทีอันนี้อันหนึ่ง7 บาทเว้ยไม่เอาฮะ reroll หนึ่งทีขออีกที แล้วไข่มังกรมันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฮะ ไม่มีฮะ แย่แล้วครับไข่มังกรไม่มีครับไปกันต่อฮะ เอาจริงๆผมอยากได้ไข่มังกรจะได้ไปเล่นต่อไอ้ไข่มังกรมันออกมาลูกเดียวนี่มันเกินไปแล้วฮะ มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วฮะ ตีแล้วเราก็สร้างเกราะขึ้นมาแบบรัวๆเลยนะผมก็เลยอยากได้ corrupted อีกสักอันนึงฮะ โอเคไข่ฟักออกมาฮะไข่ฟักออกมาอันนี้ก็ดีมังกรเอามังกรดำมาก่อนแล้วกันไหนดูสิเดี๋ยวผมเลือกมังกรก่อนนะฮะ มังกรดำตัวนี้นะครับเขาบอกว่าต้องใช้ heat 26 หน่วยนะในการเพิ่ม เขาเรียกอะไรอะ extra attack นะฮะแต่มังกรของเรากดผิด แต่มังกรของเราตัวนี้นะฮะ1ในการโจมตี1ครั้งจะสร้าง1 heat แล้วเมื่อครบ12 heat เขาจะ stun ได้นะฮะแล้วเมื่อ stun ปุ๊บมังกรดำก็จะ โจมตีด้วย extra attack เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอามังกรตัวนี้มาก่อนแล้วกันฮะ เนี่ย มันต้องใช้ตรงตัวนี้ก่อนครับ reroll 1ทีมังกรตัวนี้ ช่อง2บาทช่อง2บาท เอาช่องมาก่อนแล้วกันครับ reroll 1ที ใบนี้อีก2บาทอะหยิบมาวางรวมไปซะ reroll 1ที ขออีกที อยู่ไหนเนี่ย มันไม่ออกมาฮะ ขออีกที อะไรเนี่ยขออีกทีมันหมดแล้วอะ <laughs> ไข่มังกรคือผมหาไข่มังกรเดียวเพราะตอนนี้ผมคิดว่าผมสู้อุ้ยจะบอกว่าสู้ได้ผมว่า จะกลับคำเนี่ยกลืนน้ำลายทันไหมเนี่ย จะบอกว่าสู้ได้ก็ไม่ได้แล้ว <laughs> เจอธนูกับค้อนไอ้ดาบกากบาทเนี่ย อ่ะอันนี้ customer รวมไปแล้วฮะแล้วก็เอาอันนี้มา วางตรงนี้ customer มามัน trigger กับอะไรได้บ้าง trigger ตัวนี้เหรอ อันนี้ก็ได้ครับรวมหมวกเกาะไปฮะแล้วก็วันนี้วางตรงนี้เอา อันนี้เหลือตัง7บาทด้วย เหลือตัง7บาทปลดออกไปก่อนครับ reroll 1ที เอานี้มา เอามาเร่งความเร็วมังกรนะเร็วมังกรส่วนแล้วนี่ใส่ฐานเข้าไปด้วยนะเดี๋ยวไม่แรงครับ reroll 1ทีค่อยที เฮ้ยไม่เจอ <laughs> คือผมจะหามังกรอย่างเดียวเนี่ยแล้วตอนนี้ heat ผมต้องรวมไม่ถึง12ถึงไหม11ตี12โอเคเราคลีเขาได้ฮะไม่ใช่เรา stun เขาได้ฮะ เรา stun เขาได้เอาตีตีขออีกทีนึง โดนสับส่วน เฮ้ยไข่มังกร wave ที่15หยิบมาปุ๊บใส่อะไรอีกใส่ตรงนี้อะวางนี้อะ วางตรงนี้ อันนี้วางตรงนี้อันนี้วางใกล้ๆกันเนี่ย ได้ไหม นี่วางตรงนี้นี่วางนี่ นี่วางตรงนี้ได้ปะ ต้องวางท่านี้ด้วยเหรอจำเป็นไหม จำเป็นปะไม่ได้ <laughs> ต้องวางท่านี้ด้วยอ่ะ โอเคตอนนี้เราลดการฮิวของฝ่ายตรงข้ามลง 60% แล้วนะ 60% แล้วครับโอเค reload 1ทีมี นู่นนี่นั่นหมดแล้วครับไปกันต่อฮะอีก2 wave อะ15 16 17กว่าจะได้ใช้มังกรตัวนี้ wave ที่17 18รวมกันได้ตัวพอดีอ่ะไม่เป็นไรครับตี เข้าไปฮะตีเข้าไปฮีท21 22โอ้ยฝ่ายตรงข้ามแรงแรงฝ่ายตรงข้ามแรง เขาเด้งเลือดขึ้นมาฮะเด้งเลือดขึ้นมาเราตีเอาชนะเฉย กลับคืนมาได้ครับ เกือบตายแต่ก็คืนมาได้ฮะ reload 1ที13 บาท ขออีกที ขออีกที <laughs> ขออีกทีน้ำมังกรมันไปอยู่ไหนเนี่ยไข่มังกรครับ คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะเฮ้ยพี่สุ่มอะไรนักหนา <laughs> คือผมหาไข่มังกรนะแล้วผมหาไม่เจอเนี่ย นี่วางตรงนี้ฮะนี่วางตรงนี้ อันนี้วางแถวๆนี้อะ วางแถวนี้ไปก่อนอันนี้วางตรงไหนก็ได้เนี่ยอะ แล้วก็ หมดละเหลือ3 บาทไปกันต่อฮะ wave ที่16เดี๋ยว wave หน้าเราได้มังกรมาอีกตัวหนึ่งฮะฝ่ายตรงข้ามครับเขาเล่นเลเปียฮะเล่นเลเปียเราคลีเลย45แต่เราคลีได้3ทีนะ คลีหมดแล้วฮะคลีหมดแล้ว3ทีแรกเพราะนั้นเหลือคลีจากมีดขออีกทีนึงหุยชนะด้วย ชนะด้วยฮะเพราะฉะนั้นมังกรตุ้งแช่ <laughs> เอาจริงดิ เดี๋ยว wave ที่17รวมเป็นมังกรดำแล้วกันฮะแล้ว <laughs> กลายเป็นมังกร3สีจริงๆครับท่านผู้ชม คือมันจะฮาอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวผม <laughs> ไข่มังกรออกมาเว็บที่17ฟังไม่ทัน เอามังกรต้องแช่มาเล่นนะนี่ <laughs> เฮ้ย หาอะไรเนี่ยคือแบบอะไรของมันวะ เอา ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมขายเลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเอาลงมาก่อนเดี๋ยวผมจัดของแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงมัน trigger กับ magic item ฮะ trigger magic item แล้วผมมีอะไรเป็น magic เนี่ยอันนี้เหรอ อ่ะมีอันเดียวด้วยอันเนี้ยไม่ใช่ ถุงมือเอ้ยไม่ใช่ถุงปั๊บวางตรงนี้1นี้2นะโอเคนี่วางตรงนี้ได้ฮะ วางตรงนี้อันนี้วางนี่อันนี้เป็น epic อันเนี้ย เอ้ยอันนี้วางได้อันนี้วางปั๊บ อ่ะเบียดเบียดไป ลูกไฟเบียดเบียดกันไปฮะเบียดเบียดกันไปแล้วก็ <laughs> มังกรลูกสุดท้ายมังกร3สีเดี๋ยวดูเว็บหน้าฮะโอเคไปกันต่อฮะ มังกรตรงนี้ต้องใช้ค่า heat นะ ต้องใช้ค่า heat ในการเพิ่ม damage ฮะ โอ้โห cri 58หมดเลย stun ด้วยอะ stun เราตี เอ้ย ไม่มี stamina เอามังกรตัวนี้ใช้ stamina ด้วยเหรอ ใช้ตั้ง2หน่วย โอ้โหพ่อคุณ มาที่หลังยังใช้เปลือง ได้มังกร นั่งมังกรดำมาฮะ มังกร ฟ้าผมไม่เกิด มังกรฟ้าไม่เกิดฮะ ไม่เป็นไรครับ มังกรไฟ เอาอันนี้มาฮะ อันนี้มาปุ๊บเรียงไว้ตรงไหนดีเนี่ย จะไปเรียงไว้ตรงไหนดี ติ๊กตอก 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 อ่ะหยิบมาก่อนแล้วกันนะ reroll หนึ่งทีได้กล้วยมาอีกลูกหนึ่ง reroll หนึ่งทีได้น้ำยามาอีกขวดหนึ่ง อันนี้ออกมา วางตรงไหนอะ วางไหนได้ เอาวางแทนตรงนี้แล้วกัน นี่วางตรงนี้ นี่วางนี่ ตามจริงมันไม่ได้มีผลอะไรนะไอ้ตรงเนี้ย ไม่ได้มีส่งผลอะไรเลยฮะ ไอ้นี่วางไว้ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ มังกร3ตัว นี่วางตรงนี้ นี่วาง กล้วย อ่ะ ตรงนี้ได้ ส่วนอันนี้วางตรงนี้ แล้วนี่วางได้ไหม โอเค ค่อนข้างสเปะสปะนะครับ แล้วก็ lightsaber ออกมาตาสุดท้าย ไม่เป็นไรฮะ ไปกันต่อฮะ มังกร3สี ฝ่ายตรงข้ามมีกระทะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเขาจะสร้างพิษให้เราได้ครับ สร้างพิษแต่พิษเรานำก่อนนะ พิษเรานำก่อน เพราะว่าเราตีเร็วกว่าฮะ ตีเร็วกว่า แล้วเรามีมังกรนะ เรามีมังกร เราต้องช่วยกันตี ช่วยกันตี เรา stun เขาได้ฮะ ตี หูย เป็นเกมหนึ่งที่สะใจมากๆฮะ พิษก็เยอะ มังกร damage 26 20 35 เรามี heat ไง มังกรตัวนี้สร้าง heat ได้นะครับ ถ้าสมมุติซื้อมาผิดตัวนี่ลำบากนะ แล้วมังกรตัวนี้ฮะ ไอ Obsidian Dragon เนี่ยเขาใช้ heat 26 หน่วยในการสร้าง Extra Attack นะครับ ในการ แล้วเขาเพิ่มทีละ3หน่วย 3 หน่วย แต่เรานี่ตีเพิ่มทีละหน่วย แล้วไอ้มังกรตุ้งแช่นี้เขาใช้ heat ในการสร้าง damage เลยนะ ซึ่ง น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก แล้วก็ damage เราแรงด้วย แล้วก็กระทะพิษเราค่อนข้างโอเคฮะ เราสามารถสร้างพิษเขาได้ก่อนนะ ทั้งๆที่พิษเขาก็มี แต่ item ของเขาแต่ละชิ้นเนี่ยน่าจะ trigger กันช้า 2.624 น่าจะพอๆกับเราแล้วมั้ง พอๆกับเราฮะ แต่เรา กระทะเราเด้งเร็วกว่า กระทะเราเด้งเร็วกว่าแน่ๆฮะ เพราะว่าเราอยู่ในช่องไอ้นี่หมดเลย โอเค เอาจริงสนุกนะ เรามีไอ้นี่ด้วย2อันก็ ลดการฮิวได้ 60% ถามว่า มันตรงตามที่คาดไหมก็ ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ไม่ถึงขนาดนั้นครับ เพราะว่า ใจผมอะอยากจะได้ 100% แต่ไอ้ Dark Ritual นี่ถือว่าทำงานได้ดีมากนะ คือเขาบอกว่า 8-8 วินาทีเนี่ยเขาจะเด้ง 20 debuff ให้กับฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ คำว่า 20 debuff เนี่ยส่งผลอะไรบ้างสำหรับเกมนี้นะ คือส่งผลที่เจ้ามีดตัวนี้ฮะ มีดตัวนี้จะทำให้เรา critical ตาม debuff ฝ่ายตรงข้ามนะ มันทำให้กระทะผมเนี่ย critical 90% เลยนะ 90% อันนี้ 60 บวกอันนี้เป็น 70 80 บวก 10 นี้เป็น 90 พอดีฮะ debuff 90 ทำให้กระทะผม cri 90% แต่ไอ้มังกรพวกนี้ดันไม่ cri ด้วย <laughs> มังกรพวกนี้ดันไม่ cri ด้วยฮะ ก็เลยน่าเสียดายนิดนึง เพราะว่า มันแน่นนะ มันแน่นไปหมดแล้ว <laughs> มันแน่นไปหมดแล้วฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ